สวัสดีครับ พบกับ Chuwi Hi10 X Pro นะครับ ผมเรียกว่า Hi10 แล้วกัน เป็นแท็บเล็ตจอ 10 นิ้วที่สเปค น่าสนใจนะครับ ในราคาแค่ 2,000 กว่าบาท กับจอ 10.1 นิ้ว HD Plus นะครับ มากับชิป Unisoc T606 RAM 4 GB ความจุ 128 GB ที่น่าสนใจคือมันรองรับ 4G ด้วยนะครับ คือขายได้ไงว่า 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวจริงก็ถือว่าโอเคตามราคานะครับ มากับหน้าจอ LCD ขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียด HD Plus การ touch screen อะไรต่างๆ ก็ทำได้ปกตินะ เรื่องความ smooth อาจจะไม่ smooth มากเท่ารุ่นราคาแพง การแสดงผลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เพียงพอการดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แหละ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบเลยทั้ง USB Type C ปุ่มกดต่างๆ รวมถึงหูฟัง 3.5 จะอยู่มุมแบบนี้ แล้วก็มีลำโพงคู่สเตอริโออยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ฝาหลังก็เป็นฝาหลังแบบพลาสติกผิว matte ธรรมดา แล้วก็มีกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซล อยู่มุมขวามือนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่โอเค เรื่องของ body อะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก มากับ Android 13 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็เป็นแบบ Pure Android Stock มาเลยนะครับ คือไม่ได้ build in พวก UX UI อะไรต่างๆ ลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน Play Store ได้ปกตินะครับ เหมือนกับมือถือ Android รุ่นอื่นๆ ทุกประการเลย จะเป็นพวก Line Social Netflix YouTube เล่น TikTok ก็เล่นได้นะครับ ปกติแถมเล่นได้โอเคด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ RAM 4 นะครับ คือมันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เทียบเท่ากับมือถือราคาประมาณ 3-4,000 บาทเลย สามารถเปิดแอป 2 หน้าจอได้ด้วยนะครับ สามารถ split screen ได้แบบนี้ จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามนะครับ สามารถใช้งานได้ ดู YouTube โอเค ดูไลฟ์ได้นะครับ ดู live streaming ได้ผมดู Toffee ตุ้มซ่อนคอมก็สามารถดูได้นะ บนแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างตัวนี้รองรับ 4G LTE ด้วยนะครับ นั่นคือใส่ซิมใช้งานได้เหมือนมือถือทุกอย่างนะครับ โดยปกติแท็บเล็ตราคาประมาณนี้รองรับ Wi-Fi ก็บุญแล้วนะครับ แต่ตัวนี้สามารถใช้งาน 4G ได้ ใส่ซิมโทรเข้าโทรออก โทรไลน์ก็ได้นะครับ ใช้เน็ตนอกบ้านได้สบายเลยสำหรับ Chuwi Hi10 X Pro ก็เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ จ่าย 2,000 กว่าบาทได้เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งบนหน้าจอขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว ข้อเสียมันอาจจะมีบ้างนะครับ แต่อย่าลืมนะ มัน 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าให้คุ้มกว่านี้ไปผลิตเองดีกว่านะ ผมว่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับใครที่หาแท็บเล็ตง่ายๆ เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนังเล่นเกม ดู YouTube Netflix ดู TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานได้ปกติ เพราะว่ามันคือ Android นั่นเองนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ของร้าน Chuwi Official Store ตัวนี้นำเข้าจากจีนนะครับ แต่ก็รับประกันร้าน 1 ปีตามปกติ กดซื้อลิงก์ตามบนคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับ